สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำแกงผักหวานป่าให้กินนะคะ ใส่เห็ดรวม ใช่ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้ม นี่น้ำ อันนี้น้ำอะไรเอ่ย ใบยะนาง น้ำยะนางนะคะ ต้มให้เดือด แล้วเราก็ค่อยๆเอาตะไคร้ใส่ นี่ ใส่ตะไคร้จะได้หอมๆ สมุนไพรทั้งนั้นเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่หัวหอม ค่อยๆใส่ ใส่หัวหอมไป สมุนไพรค่ะ สมุนไพรไทย ว้า แม่ลืมใส่เกลือ ใส่เกลือนิดนึง จะได้ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะ อืม เนี่ยนะคะ ปลายช้อน เพิ่งเริ่มเรียน เริ่มเรียนรู้การทำอาหารนะคะ อืม แล้วก็เพิ่มไฟนิดนึง ให้มันเดือด อันนี้เราจะมาแนะนำว่า อันนี้พริก อันนี้ตำเพื่อความเผ็ด อันนี้เอาไว้โรยหน้าตอนที่จะปิดไฟแล้วนะคะ อืม มีเห็ดอะไรบ้าง มีเห็ดขอนขาว เห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดฟาง แล้วก็มีใบอะไรนะ ชะอม นางรัก แล้วก็พระเอกก็คือ ผักหวานป่า อันนี้สี่สิบบาท ช่วงนี้หน้าผักหวานหรือเปล่า ช่วงนี้ก็ถูก ถึงจะกล้าซื้อ ถ้าไม่ใช่หน้าก็ไม่กล้ากินนะคะ ของแพง แล้วค่อยๆตัก ไอเศษใบยะนาง เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ ตักทิ้ง ทุกอย่างกินได้หมด สมุนไพร ไว้ซดน้ำ เราก็เริ่มเอาเห็ดลงไว้ได้เลยนะคะ นี่ ชึบ ลงไปเลย หม้อจะพอไหมเนี่ย ก็มีอะไรติดไปบ้าง ไม่เป็นไรค่ะ เราทำกินเอง อืม เกือบลืมพระเอกซะแล้ว น้ำปลาร้าที่ลืมไม่ได้นะคะ ห้ามลืมเด็ดขาด เพราะเราขาดปลาร้าไม่ได้ แต่จริงๆ ก็บางคนเขาก็ไม่ใส่ แต่เราอีสานจ๋าจ้ะ เราต้องใส่จ้ะ อ่า ก็ คนนิดนึง โอ้ น้ำเยอะไป ผักก็จะล้น ค่อยๆพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะคะ ปิดฝาก่อน เพิ่มไฟ เรามาเตรียมพระเอกของงานนี้ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าจ๋า ขาดไม่ได้จริงๆจ้ะ มือเดียว ลืมเตรียมไว้ ไม่เป็นโปรซะเลย นี่แหละเลียวดี อ่า กลิ่นแรงนิดนึงนะคะ ใส่เยอะก็ไม่ได้นะคะ มันจะออกเปรี้ยว จึ๊บ อืม ชุบ อีกนิดนึง เพื่อความหอม วางตรงไหนดี โอ๊ย ตรงนี้ก่อนก็ได้ ปิดฝาไว้ คนชอบปลาร้าก็มี คนไม่ชอบปลาร้าก็มี เราก็ต้องเซฟ อืม เดือดแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เปิดฝา ชึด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  ว้าว หอมจังเลย แต่แม่รู้สึกว่าแม่ใส่น้ำเยอะเกินไป แม่รู้สึกใส่น้ำเยอะเกินไปจริงๆ แล้วก็มาใส่ผักหวานกันเลย หนึ่ง สอง สาม บึ๊บ ช่า ไฟเบาๆ เทเลยจ้ะ เรามีมือเดียวจ้ะ เราก็ใส่คนนิดนึง จริงๆอ่ะเขาให้ใส่เสร็จก็ปิดไฟเลยนะคะ อืม ใส่น้ำปลาร้า ชืด อืม ผักที่เราเตรียมไว้นั่งรักนะคะ ใส่ได้เลย ใส่เสร็จ ชึบ ชึบ เพิ่งทำคลิปลงนะคะ แล้วก็คนสักนิดนึง ว้าว อืม พริกที่เหลือใส่ได้หมดเลยจ้ะ เพราะว่าต้องพริกก็เผ็ด ว้าว พริกลอย น่ากิน นี่ เราก็ชิมดูนะ แม่ไม่มีข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อหมายถึงข้าวเหนียวเอามาตำแล้วให้มันนัวๆ ชิมหน่อย <coughs> สำหรับพริก อืม ใช้ได้ โอเค เดี๋ยวเราก็ เท่านี้ได้เราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ นี่ นี่ ขอบคุณนะคะที่มาดูคลิป กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาทำให้ดูใหม่ สวัสดีค่ะ